ถ้าหากว่าคุณกำลังอยากที่จะล้อมรั้วลวดหนาม แต่ว่าไม่รู้ว่าจะวัดขนาดยังไง หรือว่าจะสั่งจำนวนเท่าไหร่ วันนี้ SENTEC ของเรามีทริคการคำนวณง่ายๆมาฝาก แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะคะ สำหรับใครเนี่ยที่รู้ความยาวโดยรอบพื้นที่อยู่แล้ว จะข้ามไปขั้นตอนที่สามเลย แต่ถ้าหากใครเนี่ยทราบแค่ขนาดพื้นที่ เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมกันค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะมาหาพื้นที่ทั้งหมดในหน่วยตารางเมตรกันก่อน โดยที่ปกติแล้วพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร ถ้าหากว่าเราเนี่ยจะล้อมสวนทั้งหมด สี่ ไร่ ก็จะเท่ากับ สี่ คูณกับ หนึ่งพันหกร้อย พื้นที่สวนของเราทั้งหมดก็จะเท่ากับ หกพันสี่ร้อย ตารางเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำพื้นที่ หกพันสี่ร้อย ตารางเมตร มาหาความยาวในหน่วยเมตรกัน โดยการนำมาถอด square root แต่ว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าการถอด square root คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แค่พิมพ์ตัวเลขที่เราต้องการจะคิดนะคะ แล้วก็กดปุ่มหน้าตาแบบนี้ เราก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากับ แปดสิบ เมตร ซึ่ง แปดสิบ นี้จะเป็นเพียงด้านเดียวเท่านั้น ดังนั้นพื้นที่สวนของเราเนี่ยจะมีความยาวทั้งหมดก็คือ แปดสิบ คูณ สี่ เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ เมตรนั่นเอง ขั้นที่สามนะคะ เราจะหาความยาวของลวดหนามทั้งหมดที่เราต้องการใช้ตามจำนวนชั้น จาก สามร้อยยี่สิบ เมตรเนี่ยคือรั้วเพียงหนึ่งชั้น ถ้าหากว่าเราจะล้อมสี่ชั้น เราก็จะต้องใช้ลวดหนามทั้งหมด สี่คูณสามร้อยยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ และขั้นสุดท้ายนะคะ เราจะหาจำนวนมวลลวดหนามที่เราต้องการ ถ้าเราใช้ลวดหนาม SENTEC ขนาด หนึ่งร้อยสิบ เมตร เราจะต้องใช้ลวดหนามทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หาร หนึ่งร้อยสิบ ประมาณ สิบสอง ม้วนค่ะ ถ้าเราเลือกใช้เป็นลวดหนาม SENTEC Plus Super Safe ที่กันสนิมยาวนานกว่า สิบ ปี ค่าลวดหนามเนี่ยจะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และถ้าเป็นลวดหนาม SENTEC Pro ที่กันสนิมยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะมีกิ๊บล็อกแถมให้ด้วย ค่าลวดหนามจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าสิบหก บาท ไม่ว่าจะใช้ลวดหนาม SENTEC รุ่นไหนก็คุ้มค่า จ่ายเพียงเท่านี้ทนทานยาวนานอยู่ได้ถึง สิบ ปี ยี่สิบ ปีเลย